ถือติ๊กน้ำก่อนนี่ครับ
น้ำก่อนสิ
ถือติ๊กน้ำมันนะ เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายต่อมสิพาไปทุ่งนาไปไฮ่อ้อยนำกันค่ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะ เอาไปไฮ่นำยายต่อมค่ะพี่น้อง นี่ยายต่อมสิไปออกไปไฮ่อ้อยนำพ่อใหญ่ จักเครื่องมือ อากาศหนาวหนาวมื้อเช้านี่พี่น้อง เบยออกไปแล้วบัดนี้ ออกไปไฮ่อ้อยนำกันค่ะ ตก เกิดที่มื้อแลงพุ้นละมั้ง บ่ตกดอกว่าเดี๋ยวนี้ ให้ฉันถือติดกระติกน้ำ ถือได้ดอกมั้ง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ไฮ่ค่ะพี่น้อง ปิ่นโตติแล่นออกก่อน บ่แม่น ปิ่นโตอยู่ทางหลัง เนี่ยนะ มาไปนำ <laughs> ปิ่นโตกับบักขาวติ ไปแล่นออกก่อนยายเร็ว ไปชมธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ไฮ่ค่ะพี่น้อง อ้อยปลูกใหม่ อันนี้เพิ่นก็ปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง เลาะบ้าน อันนี้เลาะบ้าน ไป ค่อยไปทางพอดี มันคล้ายประจุก นี่ก็ฝายน้ำล้นจ้า เนี่ย เลาะบ้านเฮานั่นล่ะ บ่ไกลเฮือนยายต่อมดอกจ้า คลองน้ำเนาะ คลองน้ำก็อยู่ใกล้ๆเฮือนนี่ล่ะจ้า เลาะบ้านมีแต่ป่าอ้อยพี่น้อง แต่ก่อนก็เป็นนานี่ล่ะ ดำไฮ่ดำนากันนี่ เปลี่ยนกันมาปลูกอ้อย บรรยากาศค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นคลองน้ำ เห็นบ่คะพี่น้อง ปิ่นโตกับบักขาวก็แล่นออกนะ ไปไว เพิ่นมาแก่พันธุ์อ้อย แม่นบ่พันธุ์อ้อยบ่ โอ้ อ้อยไฟไหม้ เขาเจ้าออกไปบ่ทันหมดก็มีจ้ะพี่น้อง อ้อยไฟไหม้ ป่ายางพาราก็มี ฮอดแล้วจ้า พี่น้อง ไฮ่ยายต่อมจ้า อยู่สุดๆ หมู่เลย <laughs> ฮอดแถวนั้นก็เป็นป่า ป่านั่นก็คลองห้วยจ้ะพี่น้อง ฮอดแล้ว ให้ลุงใดมาซอยคนหนึ่ง นี่ก็ฝั่งทางนี้ก็ของเขาเจ้า เขาเจ้าตัดก่อนงามก่อน ถ้ากันขี่มอไซค์มา ปู๊น ไปทางพุ้น
หนาวแท้
หนาวว่ามื้อนี้
เหลือพ้นใดล่ะบัดนี้
อย่าหอบหญ้า หอบหญ้ามัดเพื่อน ทางนั้นมันเนาะ คือได้หน่อยมาวันนั้นมันได้หน่อย
ก็บ่ทันได้งามนะ ตัดแล้ววังใดๆ นี่เนาะ บ่ทันได้พอเดือน มันอ้อยก็ยังบ่ทันออกอยู่ ตัดแล้วก็ได้ บ่ทันตัดบิด <laughs> ตั้งแต่แปลงนี่ละไปพี่น้อง ก็มองนี่ไปนี่จักหน่อยแล้วก็พู้น ขันวักอยู่แปลงหนึ่ง